สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับผมในช่อง Ohwhat นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาถ่ายรูปสถานที่เด็ดๆในมมสนะครับว่ามีที่ไหนบ้างผมคัดเลือกมาประมาณห้าสถานที่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไปเลย โอเคครับอ่านี่นะครับนางแบบของเรานะครับชื่อว่า
ชื่อเตยค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเตยครับเอ่อสถานที่แรกเลยครับคือคณะไอทีนะครับนี่คณะไอทีของเราเองนะครับเดี๋ยว จะเริ่มถ่ายกันเลยนะครับอ่าเตยมาอยู่ตรงนี้ อ่า แบบว่าที่นึงแบบอย่างนี้อ่าฮะเอออย่างนั้นแหละ อ่า แต่ถ้าเผลอๆอีกแบบท่ามันเมื่อกี้แหละแต่เผลอๆอ่าอย่างนั้นแหละ
ภาพนี้ผมก็จะถ่ายให้นางแบบประมาณอยู่ตรงกลางรูปเลยนะครับ
โอเคนะเตยหน้ามา หนึ่งสองสาม
ภาพนี้ผมก็จะให้นางแบบหาอะไรค้ำนะครับหรือพิง
อันนี้ครับแล้วก็อีกตรงหนึ่งประมาณมุมนี้นะครับอ่าจะถ่าย เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม โอเคแต่ถ้า
ก็
แบบอ่ามือปิดปากเมื่อกี้เนี่ยแบบหัวเราะอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแหละ ดูนะ หนึ่งสองสาม เอาใหม่มัน เหมือนฝืนอ่ะเอา
มี
เอออย่างนั้นแหละ
ภาพนี้ผมก็ให้นางแบบคิดท่าเองเลยนะครับ เขาก็ขำไปให้มันเป็นธรรมชาติ
อ่านะครับแล้วตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเอออยู่ข้างคณะเราเองนะครับ ตามมา เอ้ย นะให้นี่นางแบบเรา นางแบบเราอาจจะฝืน เร็วๆเลย อ่าเอาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้เดี๋ยว หนึ่งสอง ถ้าจับมือหนึ่งสอง อ่านะครับอ่านี่คือสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับก็คือลานแปดเหลี่ยมนะครับอ่าเรามาถ่ายกันเลยครับ นี่อ่า ได้งั้นแหละเอาไป นะ แบบข้างนึงแบบ ขึ้นได้ไหม อ่าฮะงั้นแหละ
รูปนี้เราก็จะเล่นกับเงานะครับ
เราถ่ายกันตรงไหนดีถ่ายตรงนั้นไหม
ตรงนู้นก็ได้
โอเคตรงนั้นแหละเนาะ
โอเค
นี่ขนาดเอ่อเรียนออนไลน์นะเนี่ยดูนี่ รุ่นพี่เขายังมาซ้อมกันอะไรอยู่เลย
ใช่เยอะมาก
เยอะนะเยอะไม่ไหว ก็คือ
ดูรูปนี้ดิน่ารัก
ไหน
น่ารักมาก
น่ารักนะไม่ไหว
มาก
ถ้าถ้าถ้ารูปนี้เอ่อ แบบหนูรูปอยู่หน้าข้างหน้าคณะเราล่ะเป็นยังไง
ได้อยู่นะ
สวย นี่แหละคนถ่าย อ่าเจอแบบ เอามือลงอย่างนี้แล้วก็ทำท่าอย่างนี้อ่าโอเคอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวนะขอปรับกล้องแป๊บนึง
มองไหนวะ
มองมองแบบเผลอๆอ่ะเออ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ หนึ่งสอง อ่านะครับอ่าเรามาสถานที่ที่สามนะครับที่นี่เรียกว่าอ่าเล้าไก่หรือเปล่านะครับอ่าที่อยู่มสนะครับอ่า เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันเลย นะ หนึ่งสอง นะ มองกล้องนะ หนึ่งสอง ยิ้มยิ้มแบบแบบเออนั่นแหละ ขอแบบหัวเราะได้ไหม โอเคนะ หนึ่งสองสาม โอเค อ่าเอาแบบหัวเราะแล้วมือแบบมือปิดปากอ่ะพูดนะมึง หนึ่งสอง โอเคขอยอกหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค มาดูรูป นี่นะ
ท่านี้ผมก็จะให้นางแบบจับผมนะครับ ก็ปิดปากบ้างเอ่ออะไรบ้างครับ
เออเราไปถ่ายกันตรงนั้นนะเห็นไหมจะมีแดด มาถ่ายมานะ หนึ่งสอง อีกท่าหนึ่งรอบหนึ่ง
อันไหนก่อน
อ่าฮะอย่างนี้แหละ หนึ่งสอง แบบอ่าถ้ามองบนอ่าลงพื้นลงพื้น โอเคหนึ่งสอง อ่าฮะ เออมองก็ก็ได้เอออย่างนั้นแหละเหมือนทำเมื่อกี้เนี้ยเออมองข้างล่างหนึ่งสอง เออนะครับเรามาที่ที่สี่กันแล้วนะครับเออคือคืออาคารพละนะครับ อ่าเริ่มเพิ่มถ่ายกันเลย เดี๋ยวนะเตย อ่าโอเคแค่นั้นแหละ หนึ่งสองสาม อ่าฮะ หนึ่งสอง อยู่ท่านี้แหละเตยแบบหันมาทางนี้โอเค อยู่ท่านี้แหละเตยเดี๋ยวพี่โตมาเออ โอเค นะฮะ หนึ่งสอง
เซตนี้ผมตั้งให้ว่าคือเซตอย่าถ่ายฉันนะ มันคือแบบจะห้ามไม่ให้ถ่าย
หนึ่งสอง อ่ะฮะ หนึ่งสอง สี่ห้า
และรูปนี้ผมจะให้นางแบบหาอะไรพิงนะครับ แล้วก็แอคท่าของเขาไปนะครับ
โอเคครับอ่า ตอนนี้เราก็ถ่ายครบทั้งสามไม่ใช่สิทั้งสี่สถานที่เออนั่นแหละถ่ายเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับอ่ะคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับอ่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ bye แล้วครับ bye